อยากโทรไปหา จังแต่ตังยังไม่ เติมโปรโมชั่นเสริมอะโทรฟรีก็เพิ่งหมดไป
cut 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 เฮ้ยเฮ้ยแบงค์มึงร้องเพลงอะไรเนี่ย
ฮะ เพลงแบงค์ไงพี่
ฮะ
เพลงของแบงค์ไง รักเธอ
เพลงไอ้รักเติมโปนี่
รักเติมโปรใช่
ดังๆอาสยามเนี่ย
ใช่ของแบงค์
เพลงเพลงของมึงอะ
ใช่
โอ้ตายนี่กูได้ ศิลปินดังมามา featuring เหรอเนี่ย
ใช่
โอ้ย เฮ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ย
ยุคพี่มันไม่ใช่แล้วมันต้องยกอยากโทรไปหา
ฮะ เฮ้ยแบงค์จริงๆอะรักเติมโปอะ
จังแต่จัง
นะ
เพลงเดียวแดกหาแดก
โอ้โหเพลงเดียวหาแดกตลอดชีวิตเลยเนี่ย
เจ็ด เจ็ดแปดปี
โอ้ได้ได้ศิลปินมา featuring ด้วย
ครับ
แบงค์จริงๆอะ
ใช่
กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อ
เดี๋ยวลองไปเปิดดูไปเปิดดูได้ครับผมที่ YouTube นะครับ พิมพ์ไปเลยรักเติมโปรนะครับแล้วจะเจอเพลงของแบงค์เองนะครับแล้วขอฝากซิงเกิลใหม่ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเป็นเพลงที่แบงค์ featuring กับตั้มนาโคย่านะครับยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับผมสำหรับบทเพลงเกิดเป็นกูอ่าโอเคฝากด้วยรายการฝากติดตามชมเร็วๆนี้พบเจอกันแน่นอนนะครับผม
เกิดเป็นกู
เส้นทางชีวิตคนต่างกันเพียงฝัน อยู่ที่เราจะลุกยืนและสู้หรือเปล่า
สวัสดีครับผมนะฮะกับผมตั้มนาโคย่ากับผมนะฮะก็ ขอฝากครับผมนะฮะขอฝากทุกท่านครับผมนะฮะกับผมตั้มนาโคย่าครับผมนะฮะวันที่ ยี่สิบเก้าครับผมนะมกราคมนี้ครับผมนะฮะ เวลาเที่ยงตรงนะครับผมนะฮะก็ผมก็จะปล่อยเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับผมนะฮะวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ครับผมนะฮะ ยี่สิบเก้า มกราคมเวลาเที่ยงตรงนะครับผมก็จะปล่อยเพลง ที่เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมนะฮะแล้วก็ผมก็เขียนจากเพลงนี้นะฮะเขียนเพลงนี้จากชีวิตจริงครับผมนะฮะ
กูไม่ได้เกิดมาจนให้พวกมึงข่มขีกูไม่ได้เกิดมาจนให้พวกมึงข่มเหงกูไม่ได้เกิดมาจนให้พวกมึงเหยียดหยามกูเล่นให้พวกเลยยำจำไว้ดี
ก็มอบเพลงนี้ให้กับทุกท่านครับผมที่กำลัง ท้อแท้ครับผมนะฮะท้อแท้สิ้นหวังครับผมนะฮะทำอะไรก็ไม่ดีฮะชีวิตนี้ครับผมนะฮะผมคิดว่าเพลงนี้น่าจะเหมาะกับทุกท่านครับผมนะที่กำลังสู้กับวิกฤตอยู่ณตอนนี้ครับผมนะเพลงนี้ก็ได้รับเกียรติครับผมนะรับเกียรติจากน้องแบงค์เส้นเล็กอาสยามครับผมนะฮะซึ่งน้องแบงค์ก็มา featuring เพลงนี้ครับผมนะฮะมาให้กำลังใจกับพ่อแม่พี่น้องเช่นกันครับผมนะฮะน้องแบงก์ก็มีเพลงโด่งดังก็หลายบทเพลงครับผมนะฮะแต่ที่ พี่น้องน่าจะรู้จักกันดีนั่นก็คือเพลงรักเติมโปรครับผมนะฮะก็ฝากไว้ด้วยครับผมนะฮะวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ครับผมนะฮะเวลาเที่ยงตรงกับเพลง เกิดเป็นกู
เกิดเป็นกูทำไมมันเหนื่อยไรแบบนี้เนาะ
นะฮะเกิดเป็นกูทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้วะนะครับฝากไว้ด้วยครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับผมนะรอชม เอ็ม วี เต็มๆนะผมบอกได้เลยว่าเพลงนี้ น้ำตาร่วงแน่นอนฮะถ้าท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วน้ำตาตกน้ำตาร่วงแน่นอนฮะ ผู้กำกับนะฮะแล้วก็การเขียนบทครับผมนะฮะ มาสืบทอดเจตนารมณ์ตรงนี้ครับผมนะฮะกับ เอ็ม วี เรื่องนี้นะก็เป็นผู้กำกับมือทองครับผมนั่นก็คือคุณใหญ่กรภัทร ทั่งศรีครับผมนะก็ฝากผลงานเอาไว้ก็คือนะภาพยนตร์เรื่องวูปิดป่าหลอนที่แน็กชาลีเล่นเป็นพระเอกนั่นเองครับผมนะฮะเอาละฝากไว้ด้วยนะฮะวันที่ยี่สิบเก้าครับผมนะฮะยี่สิบเก้ามกราคมนี้เวลาเที่ยงตรงครับกับเพลงเกิดเป็นกูซิงเกิลใหม่ของตั้มนาโคย่าครับสวัสดีครับ
ให้กูรวยขึ้นมาเมื่อไหรอยากให้กูรวยขึ้นมาวันไหน คนที่กูจะไปเทียบหน้าคือคนที่มันที่เฝ้าคอยเหยียดหยามทุกๆคน